บรรยากาศยามเย็น ที่หนองประจักษ์ค่ะ แม่เป็ดนอนแอ้งแม้งอยู่นะคะ คงร้อนน่าดู ตรงที่เห็นเป็นเรือเป็น ที่นั่งนะคะ ก็เป็นรถปั่นนะคะ แม่เป็ดพานำเที่ยวนะคะ ก็มีผู้คนนะคะ ลงนั่งเล่นนะคะ ปั่น ถีบไปนะคะ นี่นะคะ ถ้าใครสนใจเชิญได้นะคะ ตรงนี้ก็ มีเป็ดนำเที่ยวค่ะ เป็นเรือนั่งนะคะ ใช้เท้าปั่นเอาค่ะ มีไว้สำหรับบริการประชาชนที่สนใจนะคะ นั่งเล่นพักผ่อนนะคะ ใครที่ชอบท้าทายนะคะ ก็เชิญนะคะ อันนี้เป็นที่นั่งปั่นนำเที่ยวนะคะ แม่เป็ดนำเที่ยว นะคะ สวยไหมคะ น่าสนใจนะคะ หนองประจักษ์ของเรา เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจอีกที่หนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจของจังหวัดอุดรธานีค่ะ ช่วงนี้อากาศเย็นนะคะ ลมพัดนะคะ บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะสดชื่นดีค่ะ อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ แต่แม่เป็ดคงร้อนทั้งวันนะคะ ก็เอียงซ้ายเอียงขวานะคะ อยากอาบน้ำแล้วค่ะ สาเหตุที่เป็ดเอียงนะคะ นภาสันนิษฐานว่าข้างในน่าจะเป็นอากาศบรรจุอยู่นะคะ เมื่ออากาศร้อนจะดันตัวขึ้นสูงนะคะ แม่เป็ดก็เลยนั่งตัวตรงนะคะ ทรงตัวตรง ตอนนี้อากาศค่อนข้างที่จะเย็นนะคะ แม่เป็ดก็เลย อากาศข้างในก็คือน้อยลงนะคะ ไม่ขยายตัวนะคะ เขาก็เลยเอียงค่ะ ถ้าอากาศร้อนมากๆนะคะ แม่เป็ดน่าจะลอยขึ้นบนฝั่งอย่างแน่นอนนะคะ อาจจะขึ้นสวรรค์นะคะ ตรงฝั่งนี้ นภามองจากด้านบนของ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงกันข้ามนะคะ นภาจะยืนอยู่ที่ตรงที่ โรงพยาบาลนะคะ จะมองเห็นแม่เป็ดลูกเป็ดนะคะ แล้วก็ จักรยานปั่นนะคะ รถปั่นนำเที่ยวนะคะ เป็นแม่เป็ดนำเที่ยวค่ะ มีที่นั่งนะคะ นั่งเป็นคู่ได้ค่ะ สนุกสนานกันค่ะ ตรงฝั่งนี้นะคะ ก็จะมองเห็นตึกแถว แล้วก็มีร้านค้าบริการเยอะแยะนะคะ ช่วงเย็นนะคะ มีสถานที่นวดนะคะ นวดแผนโบราณ อยู่ตรงร้านค้านะคะ เป็นบูธเป็นบูธนะคะ น่าสนใจมากค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการพักผ่อนหย่อนใจนะคะ เชิญได้นะคะ หากใครมาเที่ยวจังหวัดอุดรธานี แหล่งนี้นะคะ เป็นที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจค่ะ ดูนะคะว่าเขาจะลุกขึ้นหรือเปล่า ถ้าลมมาเขาก็ลุกขึ้นค่ะ แต่ตอนนี้เขาก็เอียงนะคะ อยากลงดำน้ำแล้วค่ะ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ